บุคลีทางขวาดาวลูกโดนฉกไปเลยครับโกลันเขาสิทธิ์แล้วข้างในมีให้มาป๊อปกับโกลันโกลันลุยมาแล้วยิงซ้ายชันลับโอ้
ไอ้โอ้โห
ย
กลายเป็นดีเฉยเลยครับ แล้วบีจีมาใหม่ครับไซโตะมามูริโลวนวนวนโอ้โหแล้วมันเลยไปอีกครับอีกซานเข้าไม่ถึง
โอ้ย วนวนวนแล้วยัดมาเจนพบแต่ได้และเขาสิทธิ์เล่น 1-2 โอ้ย
โอ้โห มูริโลไฟตัสมาที่ไซโตะต่อมาอีกซานโอ้โห
เรียบร้อย
สุดยอดไปเลยครับลูกนี้อีกซานฟานดี้ครับโดยทีชลาเพชรบีจี 1-0 ครับ
เอาปากเลยครับทีชาร่าที่ครับเกมรุกเนี่ยเป็นคนที่เกมรุกดุดันอยู่แล้วทีชาร่าครับ ของสิทธาครับโอเดอร์สิทธาตูโดนแย่ไม่ออกด้วยมูริโลให้มาชนะทิพย์เบิร์นต่อมาสายโตเล่น 1-2แล้วใส่
โอ้โห
โต ช่องเบลเลอร์เลยครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ เห็นเลยครับบอกแล้วว่าพอไอ้บอล 1-2 แล้วมันอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น pro player หลุดมามันใส่สกอร์ได้เลยครับพอสมควรเนี่ยประกรณ์เป็นพักลงมาแล้วครับ
แล้วเอา
แล้วโอ้โห
ไปปัด
แล้วอย่าง
แล้วก็จ่อแฮมิลตันเลย
นี้โอ้โห ก ลับสู่เกมเฉยเลยครับโอนไรเดอร์
จับบอลครั้งแรกของแฮมิลตันได้เลยลูกนี้แนวรับบีจีไปเสียสมาธินิดเดียวครับ
เอาแล้วครับโมเมนตัมเปลี่ยนแน่เนี่ยครับโมเมนตัมเปลี่ยนแน่นอนครับต้องคุยกันหน่อยครับมาครับ อีกซานวนสวยวนแล้วต่อกลับมาเอาละครับพลิกได้แล้วหลุดมายิงโอ้โห
โอ้โห
นี่เลยครับที่เด็ดคือเกมลุกแล้วกลับสู่เกมอีกทีหนึ่งครับนำ2ประตูอีกครั้งหนึ่งสำหรับบีจีปทุมครับทีชลาเพชร
โอ้โหเกมรุกเนี่ยต้องบอกว่าดุดันจริงๆครับทีชาร่าครับท่าเรือต้องบุกต่อแถว2บีจีเก็บได้ลูกนี้ double touch แล้วก็อัดเลยโอ้
โอ้โห
ยชนาทิพย์
โอ้ลูกนี้ดีเลยครับจังหวะการเล่นใช้ double touch เอาแต่ยิงออกไปเอง
เหลือ10 นาทีในเกมให้มาป๊อปวนและประกรณ์เล็งเปิดลูกนี้แฮมิลตัน
โอ้โห
บอกแล้วว่าสูตรสำเร็จครับประกรณ์จ่ายแฮมิลตันจบครับโอ้โห
โอ้โห คู่นี้นี่แฟนบอลท่าเรือบอกอย่าขาดกันเลยโอ้โหแม่นจริงๆครับ
โอ้โห ในเกมเนี่ยถ้าคุณเล่นท่าเรือเนี่ยยังไงก็ต้องใช้2คนนี้ครับแล้ววิลเลียมป๊อป
โอ้โหเอา
เอาแต่ประกรณ์ได้แฮมิลตันเข้า จุดแล้วแฮมิลตันโอ้
เจ้า
โอ้แล้วที่ชาร่าเมื่อกี้เสียบแบบกาวแดงเลยครับ
โอ้โหคือถ้าล้มเนี่ยแดงแน่ๆครับ